สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789มีหลายคนขอมานะครับเลขตัวเดียวนะครับมาบนล่างเลยนะครับสูตรนี้ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับยังไม่เคยให้ไปนะครับสูตรนี้ จากสถิตินะครับก็เข้ามาด้วยกัน8งวด สูตรที่เรานำมาแบ่งปันก็คือ10บนบวก10บน บวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก3ใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัว จะได้มาด้วยกัน1เลข1เลขนี้นะครับสามารถเข้าได้ทั้ง3ตัวบนและ2ตัวล่าง คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆเลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับวิธีการคิดนะครับหาวันที่1ธันวาคมจากสูตรที่ให้ไป ใช้ของวันที่16พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ458145เลขท้าย2ตัว37 4บวก4บวก5บวก3บวก3 4บวก4ได้8นะครับ8บวก5 13 13บวก3ได้16แล้วก็16บวก3เป็น19ใช้เลข9นะครับหลักหน่วย นำ9นะครับไปบวกกับเลขคงที่ 9บวกกับ3คงที่ได้12ก็จะเป็นเลข2นะครับหลักหน่วย1ธันวาคมนะครับได้เลข2ไปดูผลกัน รางวัลที่1 461 252เลขท้าย2ตัว22เลข2นะครับเข้ามาด้วยกัน4หลัก มีหลักร้อย หน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง ตัวอย่างต่อไปนะครับ งวดวันที่16ธันวาคม2568ใช้ของวันที่1ธันวาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 4 6 1 2 5 2เลขท้าย2ตัว2 2 5บวก5บวก2บวก2บวก2 5บวก5 10 10บวก2 12 12บวก2ได้14 14บวก2เป็น16นะครับใช้เลข6 6ไปบวกกับเลขคงที่นะครับ6บวกกับ3คงที่ได้9วันนี้ก็เป็นเลข9นะครับ16ธันวาคมไปดูผลกัน รางวัลที่1นะครับ7 6 3 8 9 5เลขท้าย2ตัว52เลข9เข้ามาเป็นหลัก10บนนะครับ วันนี้ก็เข้าหลักเดียวนะครับเลข9งวดต่อไปนะครับ2มกราคม2569ใช้ผลวันที่16ธันวาคม2568เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 7 6 3 8 9 5เลขท้าย2ตัว52 9บวก9บวก5บวก5บวก5 9บวก9 18 18บวก5 23 23บวก5 28 28บวก5ได้33นะครับก็ใช้เลข3หลักหน่วย3บวกกับ3คงที่ได้6ก็เป็นเลข6นะครับ2มกราคม ไปดูผลกันนะครับรางวัลที่1 8 3 7 7 0 6เลขท้าย2ตัว1 6เลข6ก็เข้ามาด้วยกัน2หลักนะครับงวดนี้ มีหน่วยบน แล้วก็หน่วยล่างนะครับ ก็สูตรก็ง่ายๆนะครับ5หลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่แค่1ตัวนะครับก็ได้มา1เลขเข้าได้ทั้ง3ตัวบนหลักร้อย10บนหน่วยบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับ10ล่างและหน่วยล่าง มาได้หมดเลยนะครับเลขที่ให้ เรามาดูสถิติกันดีกว่านะครับ8งวดนะครับที่เข้ามา งวดแรกให้เป็นเลข5เลข5เข้ามาเป็น10ล่าง งวดต่อมาเลข7เลข7ก็มาด้วยกัน3หลักนะครับงวดนี้ มี10บนนะครับแล้วก็ล่างมาเบิ้ลนะครับ10ล่างกับหน่วยล่าง งวดต่อไปได้เลข9นะครับเลข9เข้า10บน งวดที่4ก็ยังเป็นเลข9อยู่นะครับ เข้า10บน งวดที่5ได้เลข5นะครับเข้าหน่วยบน งวดที่6 7 8ที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เลข2มาถึง4หลัก แล้วก็เลข9เข้าหลัก10บนนะครับ แล้วก็เลข6มา2หลัก หน่วยล่างกับหน่วยบน สูตรนี้นะครับก็มาหาวันที่17มกราคมงวดที่จะถึงนี้นะครับ ใช้วันที่2มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 837 706เลขท้าย2ตัว1 6 0บวก0บวก6บวก1บวก1 10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่าง6บวก1ได้7 7บวก1 8 8ไปบวกกับเลขคงที่นะครับ สูตรนี้คือบวก3 8บวกกับ3คงที่ได้11ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลข1ได้มาแล้วนะครับ17มกราคม สรุปนะครับ เลขตัวเดียวนะครับ1เลขนะครับสามารถเข้าได้ทั้งบนและล่างนะครับของวันที่17มกราคม2569ย้ำอีกทีนะครับสูตรใหม่นะครับเพิ่งปล่อยงวดนี้นะครับมีคนขอมากันเยอะนะครับ เป็นเลขหนึ่ง ฝากไปพิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้งวดนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ17มกราคมขอยกยอดไปเป็นงวดหน้านะครับถ้าไม่ได้ทำที่ขอไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ